สวัสดีครับพี่น้องเขาปลูกไผ่ไปแล้ว ตอนเขา เสียหญ้ากับเขาปลูกไผ่เขาบริไทย ให้ดู นะครับ อันนี้ก็เลยไปขอต้น กล้วยแม่ตานีมานะครับ ผมได้น้ำปูสิงขอนกับโชคอันนั้นมาปลูก เป็นแนว3ต้น ตอนนี้เพิ่นก็ออกลูกหลายต้นแล้ว ก็เลยไปขอมาปลูก นะครับ ข้างคอกเป็ดคอกไก่ ย้ายน้องเป็ดกับน้องห่านมาแล้วนะครับ ตรงนี้เห็นไหม นะครับ น้องเป็ดมาจากแม่พยอม น้องห่านมาจากพ่อนายห่านขาวนะครับ ย้ายเพิ่นมาอยู่พีแล้วนะครับ จากคอกแคบๆตอนนี้เพิ่นมาอยู่คอกใหญ่แล้ว ครับผมตอนนี้เราก็จะมาปลูก ต้นกล้วยตานีนะครับ ไว้ใช้ใบ เราขุดหลุมแล้วนะครับ เราขุดหลุมลงแล้ว อันนี้เราก็จะปลูก นี่เด้อ แม่ตานีเอ้ยเฝ้าคอกเป็ดคอกไก่ให้อยู่นี่เด้อ เฝ้างัวให้อยู่นี่ อันนี้เราปลูกแล้วนะครับสำหรับไผ่ น่าจะเป็นไผ่ไร่นะครับ เอามาจากบ้าน เกียรติมณีนะครับ พ่อย่าเอามาให้ พ่อย่ากับแม่ต้อยเอามาให้เป็นแนว นะครับ นี่ก็เสร็จแล้ว แน่นแล้วพี่น้อง เดี๋ยวมื้ออื่น พรุ่งนี้เช้า เราถึงจะเอา ฟางมาคุ้ม ทั้งกอไผ่ทั้ง ต้นกล้วยนะครับ อันนี้เขาใส่ ปุ๋ยคอกลงไปแล้ว ต้นขึ้นนี่ก็จะเป็นโฮม ให้เป็ดให้ไก่ บังร้อน ให้เป็ดให้ไก่ได้ มื้อเช้ากับสางไผ่นะครับ เวลาเฮ็ดเวียกเฝ้าเฮ็ดเวียกหลายก็บ่ได้ถ่ายคลิป ปลูกไว้ เพื่อแบบ ได้ใส่ใบเขาเฮ็ดขนม นะครับ นี่อันนี้ล่างก็ได้ ค่อยสิซักได้นี่ เล่นขี้ดิน เล่นขี้ดินทรายก็เด็กน้อยนี่มัน นาฬิกาก็ถือขี้ดิน ให้แน่นๆเลย เราตักน้ำมาหด พรุ่งนี้ก็คุมฟาง เสร็จแล้วครับ เสร็จแล้วพี่น้องครับ ได้ไผ่สามกอ ที่เอากระดินขี้ดินมาใส่ขอบไก่ เอาเรื่องแบบจกมากเลย ขวดน้ำของคุณ เสร็จแล้วครับ เสร็จแล้วครับพี่น้อง ขี้ดินสิเข้าปากวะนี่ เสร็จแล้ว ปีหน้าก็ทำมาเบิ้งนะครับว่า เดี๋ยวจะมาถ่ายให้ดูเรื่อยๆว่า ไผ่เป็นยังไงนะครับ ต้นหน่อไม้เป็นยังไง แต่ว่าตอนนี้เช้าเมื่อยกันครับ
หนูปิดคลิป
อย่าลืมติดตามนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับผมฝากในเด้อครับผม เอาแต่ใจฟาร์มแฟนเพจเจมส์บอลอธิณัณแฟนเพจเจมส์บอลเสียงซอนแฟนเพจครับ